สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ ผู้ว่าหมูป่าทิ้งระเบิด ซัดเงินกองทุนโรงไฟฟ้าแม่เมาะ ยี่สิบ ปี สองหมื่น ล้าน ส่อละเลงกันเละ ผู้ว่าหมูป่าณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ทิ้งระเบิดตูมใหญ่ เงินกองทุนโรงไฟฟ้าปีละ หนึ่งพัน กว่าล้าน ยี่สิบ ปีกว่า สองหมื่น ล้านบาท ส่อละเลงกันเละ บางเรื่องสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมาย ระบุแม้แต่จ้างครูอัตราจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บางคนได้แค่ เก้าพัน บาท แถมรับปากสอนไปก่อน ค่อยเซ็นย้อนหลังให้ กรณีมีกลุ่มครูอัตราจ้างในพื้นที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ได้รวมตัวเรียกร้องให้นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ให้แก้ไขปัญหาครูอัตราจ้าง อำเภอแม่เมาะ จำนวน ห้าสิบสอง อัตราที่ไม่ได้รับเงินเดือนเป็นเวลา สิบ เดือน เนื่องจากการว่าจ้างผูกพันกับคณะกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า คพรฟซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดทำหน้าที่เสนอรายชื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาเป็นคพรฟ พบว่ากระบวนการยังไม่แล้วเสร็จนั้น ล่าสุดนายณรงค์ศักดิ์เปิดเผยต่อผู้สื่อข่าวที่เข้าไปสอบถามถึงปัญหานี้ว่าตามระบบราชการแล้วการใช้งบประมาณต้องมีการนำเสนอโครงการพิจารณาเห็นชอบกับโครงการและอนุมัติโครงการไม่ว่าจะเป็นงบประมาณใดรวมถึงงบประมาณที่อำเภอแม่เมาะต้องขออนุมัติจากส่วนกลางก่อนแล้วจึงมีการโอนเงินงวดและทุกคนจึงไปทำสัญญาจ้างได้แต่กรณีนี้ไม่มีการเสนอโครงการหรือไม่มีอะไรเลยแม้แต่ผู้แทนคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน กกพ.ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ก็ตอบประเด็นนี้ไปแล้วว่าทำไม่ได้เพราะผิดกฎหมายการลงนามในสัญญาในโครงการที่ไม่มีเงินงวดและการอนุมัติโครงการตนจึงอยากถามว่าผิดกฎหมายหรือไม่และถ้าผิดกฎหมายก็ถือว่าผิดกฎหมายอาญาเพราะลงนามไปโดยไม่มีอำนาจแต่เรื่องนี้มันซับซ้อนไปกว่านั้น มีการยุยงและให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนกับกลุ่มบางกลุ่มว่าอนุมัติย้อนหลังได้ ผมถามว่าถ้ามันผิดกฎหมายแล้วเราอนุมัติย้อนหลัง คนอนุมัติย้อนหลังก็ผิดกฎหมาย ถามว่าความผิดกฎหมายคืออะไร ติดคุกนายณรงค์ศักดิ์กล่าวอีกว่าที่ผ่านมามีการร้องเรียนมายังจังหวัดลำปางว่าในพื้นที่อำเภอแม่เมาะบางโรงเรียนมีสัดส่วนครูกับนักเรียน หนึ่งต่อ สามถึงสี่ คน แต่อำเภออื่นมีสัดส่วน หนึ่งต่อ สิบสามถึงสิบสี่ คน และมีครูบางคนร้องเรียนว่าได้ลงนามหรือเซ็นในสัญญาจ้างให้ได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่กลับได้รับจริงเพียง เก้าพัน บาท แล้วเงินส่วนนั้นหายไปไหน ซึ่งยังไม่มีคำตอบ ดังนั้นเรื่องนี้กำลังมีการสืบสวนในทางลับไปถึงคนที่เกี่ยวข้องอยู่ ตนจึงไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้มากผู้ว่าหมูป่ากล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากกรณีที่มีผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งไปรับปากกับบรรดาครูอัตราจ้างว่าให้รับสอนเป็นเวลาสามปีติดต่อกันไปก่อนแล้วจะออกใบรับรองประกอบวิชาชีพสามปีให้เพื่อให้สามารถนำไปสอบบรรจุราชการได้ลักษณะเหมือนการสมยอมกันและขบวนการเหล่านี้ถือว่าผิดกฎหมายทั้งหมดกระทั่งเมื่อเกิดปัญหาขึ้นก็พบว่าอำนาจในการตรวจสอบเป็นของส่วนกลางไม่ใช่อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดก็ปรากฏว่าแทนที่จะดำเนินการทางส่วนกลางกลับกำหนดกติกาใหม่เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยไม่ได้แจ้งจังหวัดให้มีการกำหนดสัดส่วนคณะกรรมการประกอบด้วยสามกลุ่มคือผู้แทนประชาชนผู้แทนภาครัฐและผู้ทรงคุณวุฒิจากนั้นจึงแจ้งให้จังหวัดให้จัดหาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาช่วงนั้นมีเรื่องร้องเรียนอีก สิบสอง อำเภอว่าการอนุมัติเงินอุดหนุนให้คนที่ได้รับผลกระทบจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะให้กับอำเภอแม่เมาะเพียงอำเภอเดียวเป็นการอนุมัติที่ผิดกฎหมายนายณรงค์ศักดิ์กล่าวอีกว่าและการที่ตนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดของทั้ง สิบสาม อำเภอจึงต้องดูแลทั้งหมดเมื่อนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านร้องเรียนมายังจังหวัดตนจึงส่งเรื่องไปให้ส่วนกลางพิจารณาตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ปรากฏว่าทางส่วนกลางไม่เคยให้คำตอบขณะที่ตนต้องถูกกดดันจากทุกอำเภอว่าไม่เป็นธรรมที่อำเภอไม่ได้งบอุดหนุน มีการจัดงบอุดหนุนเฉพาะอำเภอแม่เมาะเพียงอำเภอเดียวปีละกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทขณะที่งบประมาณพัฒนาทั้งจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหลือแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทรวมทั้งอำเภอแม่เมาะได้รับงบอุดหนุนนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งเงินกว่า สองหมื่น ล้านบาทหากใช้อย่างถูกต้องตรงตามระเบียบและพัฒนาอย่างยั่งยืนตนรับรองว่าจะทำให้เจริญรุ่งเรืองแน่นอนนายณรงค์ศักดิ์กล่าวด้วยว่ามีการทำผิดกฎหมายแทบทุกประการโดยลำพังการจ่ายเงินก็ผิดแล้วซึ่งสงสัยว่าเอาไปไหนกันหมดตนเคยสอบถามคนแม่เมาะที่แท้จริงกำนันผู้ใหญ่บ้านและอื่นๆที่เขามีความยุติธรรมหรือแฟร์จริงๆทราบว่าเงินมันสูญไปหมดทำให้พวกเขาเบื่อหน่ายเพราะไปอยู่กับแกนนำเพียงไม่กี่คนซึ่งเป็นเหตุให้มีเรื่องร้องเรียนกันตลอด อย่างไรก็ตาม ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไม่เคยพูดตำหนิคนเหล่านี้ โดยพยายามจะเชื่อมโยงและทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับความเป็นธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเปิดเผยในตอนท้ายว่าที่ผ่านมามีเรื่องที่จับผิดได้แล้ว แต่ไม่เคยมีการสอบสวน เช่น เครื่องเล่นกีฬานักเรียน แต่นักเรียนกลับไม่เคยได้เล่น และไม่ปรากฏครุภัณฑ์ ตู้ยามูลค่า ห้าหมื่น บาท แต่กลับซื้อมากว่า หนึ่งแสน บาท ปั๊มน้ำมูลค่า เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาท แต่กลับซื้อในราคากว่า หนึ่งแสนสี่พัน บาท และอื่นๆอีกมากมายซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเคยแจ้งให้คพรฟ.แต่ไม่เคยได้รับรายงานว่ามีการสอบสวนเลย ซึ่งเรื่องเหล่านี้คนในจังหวัดรู้ แต่ไม่อยากพูด เพราะไม่อยากไปกระทบหม้อข้าวคนอำเภอแม่เมาะ สรุปแล้ว กรณีปัญหาเงินเดือนครูอัตราจ้างดังกล่าว เป็นอำนาจของส่วนกลาง ซึ่งไม่เกี่ยวกับผู้ว่าราชการจังหวัดเลย และผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไม่ได้อำนาจใดๆเรื่องเหล่านี้ผมเห็นว่าครูบางคนไม่รู้ ซึ่งผมรู้สึกเห็นใจมาก แต่ก็เชื่อว่าบางคนรู้ และยินยอมให้มีการจ้าง เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่รับเงินจริงเพียง เก้าพัน บาท เพื่อหวังนำประสบการณ์ไปสอบบรรจุราชการ ซึ่งก็เป็นคำถามว่าเป็นธรรมกับคนอื่นหรือไม่ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมจะไม่พูด ถ้าไม่มาถามแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากผู้จัดการออนไลน์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ